โอ้ เนี่ยค่ะ ขายาวๆ พี่น้อง อันนี้เป็นหมกฮวกจ้ะ ยายรำส่อนกับตาแบงเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเหิ่มที่เอ็มตำเมื่อกี้นี่แหละค่ะ กินง่ายๆ แบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันบัดนี้จ้า อเด สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีค่ะพี่น้อง พาออกมานาจ้า มื้อนี้สิพากันมากินข้าวอยู่นาค่ะ ยายพาน้องอเดออกมาก่อนเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศอยู่นาเฮา เบิ่งที่ตาสูบน้ำมื้อวานเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ได้น้ำเต็มแล้วค่ะ ก็คือเกินเคิ่งสามาแล้ว แต่ว่าก็บ่ทันได้เต็มปานใดเนาะจ้ะ นี่ สะพานมื้อวานที่เอ็มพาเก็บผักบุ้งเนาะค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมขึ้นมาแล้ว ตาก็หยุดเครื่องไว้แล้วจ้า เดี๋ยวให้ฝนตกแล้วก็มีน้ำลงมาอีกก่อน เพิ่นจะสิสูบมาใส่อีกเนาะค่ะ ตอนนี้ก็พักพอไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวบัดนี้เอ็มสิพาเฮ็ดแนวกินกินข้าวเด้อค่ะ ว่าสิพุ้นละ ว่าสิไปเอาบักหุ่งอยู่กลางท่งพุ้นจ้า เอาบักหุ่งมาตำเนาะค่ะ แล้วก็ยายรำก็สิไปส่อนฮวกมาหมกเนาะจ้า โอ้ พี่น้อง เอ็มเจอเห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกจิกออกพอดีเด้อค่ะ พอดีถือเสียมน้อยมานำอยู่ค่ะ ว่าสิไปหาแนวมาเฮ็ดแนวกินกินข้าวเที่ยง ไปเอาบักหุ่ง สั่นบ่น้อ ถือกล้องมือเดียว โอ้ เนี่ยค่ะ ขายาวๆ พี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง แนวกิน <laughs> ไปหา คือบ่เป็นหยังดอก เอ็มมันซื้อเสียมมาใหม่ค่ะ นี่ 20 บาท เสียมไว้ถ้าไปหาเห็ดว่าซั่น บัดนี้ยายรำบ่ทันได้พาขึ้นไปหาเห็ดอยู่ป่า ก็เลยแวะหาอยู่นาเจ้าของเนี่ยค่ะ ได้ดอกหนึ่ง แล้วอันนี้ตาแบงเพิ่นได้มื้อเช้า นี่จ้ะ
ปั๊ม
เลยรวมกันเป็นสามดอก
ของน้อง ให้เอ็ม อันนี้ของน้องอเดเด้นี่
ครับผม นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวบัดนี้สิเฮ็ดแนวกิน เอ็มไปเก็บบักหุ่งมาแล้วจ้า บัดนี้เอ็มสิเฮ็ดอันตำบักหุ่ง ฝานบักหุ่งไว้ก่อน อ้าย สิตำได้บ่ล่ะค่ะพี่น้อง บักหุ่งคือเหิมคักแท้พุ้นน่ะ เนื้อเหลืองบ่ล่ะ ได้อยู่ดอกเนาะ อันเอ็มเลือกเอาหน่วยที่อยู่ต่ำๆเนาะค่ะ เอ็มก็อยากกินอันแบบตำบักหุ่งเหิมนั่นล่ะ ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเหลืองขนาดนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวฝานเปลือกบักหุ่งกันเด้อค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บักหุ่งเหิม มื้อนี้สิพาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวกับตำบักหุ่ง กินข้าวอยู่นาเนาะจ้ะ นี่ล่ะ เมนูหลักของเฮาก็คือตำบักหุ่งเนาะจ้ะ เอ็มสิตำแซ่บๆเลย ตำบักหุ่งใส่บักกอกค่ะพี่น้อง ยายล้อมกับตาแบงเพิ่นไปส่อน ว่าสิไปส่อนฮวกมาหมกว่าซั่นจ้ะ จักสิได้บ่บุนี่ค่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยถ้าลุ้นเบิ่ง ยังบักหุ่งสดๆเนาะค่ะ ถึงเพิ่นสิเหลืองก็ยังแข็งดีอยู่เด้อจ้ะ บ่ได้เละ แต่คันปล่อยไว้อีกจักหน่อยนี่ก็สิสุกแล้วจ้ะค่ะ เป็นตาแซ่บ ตำใส่บักกอกเนาะ บักหุ่งนี่ตาแบงเพิ่นปลูกเด้อค่ะ ตาแบงเพิ่นสิมักปลูกแบบว่า ปลูกต้นไม้แหม ปลูกพืช ปลูกผักสวนครัว ปลูกหยังนี่ มือเพิ่นเย็นอีหลีค่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกของนี่ดกแฮง ปลูกบักอึก็ได้กินจ้ะ ปลูกบักหุ่งก็ดกค่ะ แล้วก็เพิ่นก็เป็นคนมักปลูกพร้อม เดี๋ยวปีนี้เอ็มสิลองปลูกเบิ่งว่าเอ็มสิปลูกบักหุ่งเป็นหน่วยบ่พี่น้อง ปีนี้เฮากลับมาเป็นเกษตรเต็มตัวแล้วเด้อค่ะ ลมแฮงแฮง ฝนสิตกอีกซะใดบุนี่ค่ะ ลมซื่อๆ หนาวมาล่ะ เป็นตาแซ่บ พอแล้ว เอาส่ำนี้พอค่ะ หวานกรอบ สิใส่เม็ดกระถินพร้อมเด้อจ้ะ อันนี้เอ็มก็ไปเก็บมา อยู่ข้างๆต้นตรงนี้ล่ะค่ะ หมากนี่งามงาม นี่จ้ะ มาแล้วค่ะ ยายลำกับตาแบงมาล่ะ กับน้องออดี ไปสอนกลับมาเป็นจั่งใดน้อ เป็นจั่งใดยายได้บ่
ได้อยู่ แต่ว่าสิสอนอีกจักบาทเกิน
ใส่ตาเบิ่งแหน่จ้ะ
พอได้
มีหยังล่ะตา ฮวกน้อย
ฮวกน้อย
โอ้ นี่ล่ะ หมกเนาะ
โอเพียงบอกเอาที่มีขากับหัว
โอ้ย มันมีขา ตรงนี้มันกระดองแตกเลย มันแกะออกเลยนี่ ตาเห็นอยู่นำนั่น ตาเก็บมาไว้ซื่อๆ โอ้ย จะไปแกะมัน เนี่ย มันเป็นเต่าขาวเหรอ
หลายๆ
นี่มันเป็นเต่าขาวเลยว่ะ
ครกน้อยหน่อยเด้อจ้ะ ครกใบนี้เป็นครกที่อยู่นา
มันตาย
ใส่บักกอกนำ
มันแล้ง
กอกสุกแล้วค่ะพี่น้อง
ตายอยู่นำสา
อันนี้มะกอกส้มจ้ะ แซ่บค่ะ
เอ้า
โอ้ย
ใส่ไปสองหน่วยเลย มักส้มเนาะ อยู่นี่
เหมือนรถประกอบแปลงร่างได้ แม่นบ่ เดี๋ยวมันแปลงร่างก็ได้เด้ แกะอันเกล็ดมันออกเลย
ปลาร้า น้ำปลาตาแบงก็ขวดใหญ่แท้ อันนี้น้ำปลาเอาไว้เถียงนาจ้ะ นี่ ผงชูรส นิดเดียวพอ อันนี้น้ำตาลเด้อค่ะ นิดนึง เอ้า ลืมใส่บักนาว
จับอันนี้ไว้นะ แกะ โอ้
ตำครกใหญ่เลย
โอ้ย กระดูกมันออก
อันนี้ไว้โรยหน่อยนึง
ตาแบงเป็นข้าวขาว
มันจะไปทุบ โอ้ย มันก็ตายซะละ เก็บไว้แต่เบิ่งให้น้องเอ๋เบิ่งซื่อ
มานี่ อันนี้เป็นเม็ดกระถิน นี่ค่ะ ไปกินข้าวบัดนี้จ้ะ มื้อนี้กินข้าวเที่ยงอยู่นาเด้อจ้า ฝนรินปรอยๆ ค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตาเลย สวัสดีค่ะพี่น้องเพิ่นแน่
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้อง
มาเด้อ เทิงหมกฮวก แซ่บๆ
เนี่ยจ้า น้ำสาเฮาก็เริ่มเต็มแน่แล้วล่ะ ได้หลายแล้ว ตาแบงก็หยุดเครื่องไปแล้วค่ะ มื้อนี้กินข้าวอยู่นา อากาศดีดี เย็นจนแบบลมเป็นหนาวๆ พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ฝนก็พอรินๆ นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกับข้าวเนาะค่ะ ว่ามีหยังแหน่เนาะ มาเบิ่งกับข้าวเฮาเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้า นี่อูหน่อไม้เด้อค่ะ เอ็มตื่นมาเฮ็ดมื้อเช้านี่เนาะค่ะ นี่ล่ะ เอ็มซุบหน่อไม้ แล้วก็เลยอู มันก็เลยเหลือ เอ็มก็เลยเอามากินกับตำบักหุ่งเด้อค่ะ อันนี้เป็นหมกฮวกจ้า ยายลำสอนกับตาแบงเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเหิ่มที่เอ็มตำเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะ เผ็ดเปรี้ยวเด้อจ้าตัวนี้ ทางพุ้นก็พุ้นละ นึ่งปลาทอดหมูยอ แล้วก็จี่เห็ดเด้ยาย ปิ้งเห็ดเนาะค่ะ เห็ดปวกสามดอกเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะ แล้วก็ลวกผัก ผักเฮาก็มีบักถั่ว ผักบุ้งเด้อค่ะ เม็ดกระถินแก่นี่ล่ะ กินง่ายๆ แบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันบัดนี้จ้า
สามคำเลย
เอ็มก็สิกินคือกันค่ะ ตั้งนี่ได้บ่ ถ้วยเอ็มนะ พุ้นล่ะ เนี่ยที่เอ็มสิกิน ตำบักหุ่ง
ปิ้งเห็ดหอม
หอมอีหลี กลิ่นหอมมาพี้เลย
ถึงมา
ตรงนี้ได้มา น้ำลายแตกค่ะ ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น
อันนี้ก็แซ่บนี่ หมกฮวก ออกส้ม
ของ
หอม ผักปลากะแยงพร้อม
ไปอยู่ไสก็บ่ลืมจ้ะ ตำบักหุ่ง แซ่บคักอีหลี หมูน้ำใหม่นะ นะ ยายเคียงเห็นบ่
บ่ ปวดขา
นั่งนี่ก็ได้
ว่าซิมกินย่างเห็ดบ่ หวาน
ย่างเห็ดปวกอร่อยอร่อยเอาดิ
ขาใหญ่ๆ หวาน
หอม หวาน
ได้มาสามดอกค่ะ เบิ่ง ซดเอาคักแน่ ตำบักหุ่ง ขนมเส้น อูหน่อไม้ค่ะ
คือตำใหญ่ๆ ซุบหน่อไม้แซ่บๆ
กินตำบักหุ่ง
ลองชิมหน่อย หมกฮวก
กินอัน กินเห็ด เห็ดย่างเลย เห็ดปวก
ชิมบ้าง
ชิมมั้งครับเนี่ย เฮ้ย ติดใจด้วยนะ
แซ่บอยู่ยาย ยายใส่ผักปลาขะแยงนำแม่นบ่
แม่น
มันจะซิมมันนี่แล้วมัน
หอมห่วย
ซิมนี่
ตามบ้านเฮาใส่ผักกะแยง
บ่มีไหม
น้ำปูน้อยพร้อม
แซ่บดีกว่า
น้ำเลิศมันดี
ซิม
คำใหญ่ๆ ด้วยนะ
เดี๋ยวเช้ากินข้าวแล้วไป
อิ่มแล้ว
ทำสิน้ำ มันแซ่บ
บ่ บ่ บ่ทันได้อิ่ม บ่ทันได้กิน
เออ อิ่มไปนั่งลงก่อนนะ
กิน
หนาวอ่ะ
หนาว
ผ้าไหม
เอาผ้ามาห่มลูก
ตาอยู่พุ่น
เอาอ้อมมาทันลูก
ผ้าเช็ดตัวบ่มา
เอาผ้าใหญ่ๆ บ่อุ่น
คือว่าเอาเสื้อมาอยู่ แขนยาว
มีของจะค้ำกัน เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวกินหมกฮวกเป็นอยู่บ่
กินเป็นบ้างหมก
อันนี้ดิ
นี่หมกฮวก
อร่อย
หมกฮวก
กิน
กินเห็ดบ้าง
อันยายไปสอน
ย่างเห็ด
ยายไปสอนกับตาเนี่ย ลูกโดดก็มี
เผ็ด
อย่างหนึ่งก็สิเจียเอาแต่เคียง
มันแบตสิเบิดบ่ค่ะพี่น้อง
เอาแต่เคียงไป
เดี๋ยวเสียบไฟชาร์จไปก่อนนะจ๊ะ
หลายอย่างวันนี้ สุดที่หื้อแล้ว แล้วจะเขียนจะ มันกิน
แป้ง กินตำบักหุ่งเนี่ย
เอา เอากินน้ำหูเจ๊ เอาเดี๋ยวคอยดูให้
อยากกินตำบักหุ่ง
กินเผ็ดบ่ได้
ฉันได้ขอกิน
ต้องดูดเดียวเด้ ตอนน้อยๆ
ตำบักหุ่งผสมแซ่บ
บ่ต้องห่วงคันเอ็มตำ ต้องส้มอยู่แล้ว เพราะว่าเอ็มกินส้มเด้อค่ะ
ขอน้ำมา ขอน้ำมา เอามา
อ้าอีก
เอา
อร่อย ต้องดีอร่อยตำบักหุ่ง
เอามาห้องดูให้ อะไรแค่
อีก
นี่เก่ง
ปูน้ำใหม่แซ่บๆมันกินกับตำบักหุ่งแซ่บ
เก่งเหรอ
อ่อน หอมใบผักอีตูนะ แม่งอย่างไงเงาๆ
เป็น กินหมดแม่ปลา
นะ
มันดีจังเลย
มันกิน
ปลา เรื่องอาหารกับมัน
กินเยอะปะ
เอาเดี๋ยวแม่ขอกินอันนี้นะ เฮ็ดอย่าง
พวกนี้อันนี้มันหวานดี ดอกมันหวาน
หวานอร่อย
โอ้ดู
อันนี้คือแซ่บแต่มื้อนี้ไหม
เนี่ย
กินอยู่นะน้ำล่ะ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยยาย
อืม
กินข้าวแซ่บ
แซ่บดีล่ะนี่ไหม
แซ่บทุกอย่างเลยค่ะ
แซ่บจริง
เนี่ย ว่าสิลวก เนี่ยเอามาสิลวก มันเดี๋ยวมากินกับตำบักหุ่ง คันกินดิบเอ็มบ่ค่อยกล้ากิน เห็นเพิ่นว่า มันมีไข่พยาธิหลายแม่นบ่
นะ มีของแม่
ย้านแบบว่า เป็นไข่พยาธิอิหยังอะนะ ก็เลยแบบที่แรกว่าสิลวกก่อน ก็เลยให้ยายหมกฮวกก็เลยบ่ได้ลวกค่ะ
เห็นดอกบวบไป
ตั้งแต่
มันเก็บอยู่แล้วพ่วงเด้ ถุงยางน้อยๆ
หลายบ่ล่ะ หลายบ่
หลายติดอยู่บนเดียว
ต้นอยู่ไสตา
นี่ปลาอ้อย
บักบวบว่าซั่นพี่น้อง บักบวบเกิดเองจ้ะอยู่ในป่าอ้อย
ระบบเกิดเองป่ะ
ไม่
ตาว่าเก็บได้หลายหน่วยอยู่
เหมือนมัน
พอดีเอาไปผัดไข่
ไม่แน่หาบ่เห็น
ผัดไข่แซ่บ
พ่อแขนยังอ่อนอยู่
หรอ
เดี๋ยวไปเนี่ยเห็นดอกยังเหืออยู่ในป่าอ้อยแล้วพอเลยลงให้เบิ่ง หมากมันสิขาวไปสวย หน่วย หลายอยู่ด้วย จอ เวลาเอาไปบ่
ได้ก็ไปเก็บซุมื้อโลด
ใครอยู่
แล้วไปปันพี่น้องกิน
ใครตัวตาได้ไปย่างเลาะบ่ทันได้แก่
บาทะละมืออยู่ครับ
คันบ่ได้ไปเลาะนี่มันสิแก่ถิ่มเลยแม่นบ่ตา
ไปเก็บทะละมือมันเสียนอ่อนโพด มันกันทอ
โอ้ยแซ่บย่างละอิ่มแล้ว
ปุ่มมือ กับใหญ่ทอปุ่มใหญ่กว่าปุ่มมือ สองมือเจ็บพอดีสองมือเจ็บพอดี
พอดีล่ะ เอาไปผัดไข่
พอได้มามันใหม่ด้วย หน่วยใหญ่กับอ่อนอยู่
ยาย ปูน้อยนี่เขากินเบิดทั้งกระดองทั้งตัวเลยบ่
ยำโลดมันๆอยู่ กินหมดทั้งสองล่ะมันตัวน้อยแห้ง
เบิดทั้งอย่าง มีแต่กล้ากินอยู่
ยำเลย
อ๋อก็กินได้หรอ แซ่บเลยมันดี
มัน ใกล้เขานาเจียวเขาปูนมัน
<laughs> ไม่รู้หรอก นึกว่ามันต้องมาแกะกระดองเอียงออกคือยังเขากินปูไง
มันตัวหน่อยนะมันก็เลย
น้อยแห้ง
กรอบ
มันน้อยแห้งก็บ่เสียละ
แซ่บเลย กินโดนกินแม่นท้อง
โอ้ยสอนน้ำกับบ่ทันบัดนี้
กินหยังอยู่บ่บัดนี้
มาชมกินข้าวแซ่บ
เอาเห็ด ใส่แต่คำเลยนี่ หวานหวานนี่ เอาบ่
กินตำหุ่งกัน
หวานหอม บ่ได้ติดใจแล้วล่ะ
อ้าวได้กินเห็ดไหม อ่ะ
กูจะยังหาวางไว้นั้น
เอามาหลายกินอันนี้ไหม
นี่ไงเห็ด เอาปะ
ก็อยากจี้เห็ด กินย่างเห็ดย่างเห็ดได้ล่ะ
อ่ะลองชิมมึง
ลองชิมมึงดู
อืม
อร่อยดี
ไปจากหวานค่ะเนี่ย
หอมหวานได้ล่ะ
ขาเห็ดอ้วนๆ
ปลาอ้วนๆหลัง
ลองชิม
จับขโมย
แบบ
ดอกจุ่มๆมันหวานแห้งแหละ
ปลาอ่อนๆ
หวานค่ะ
ยัง
หวานแล้วก็หอมกินควันไฟ
ตอนไปแกงกับหวาน เอามาย่างไฟแห้งหวาน
ตอนนี้น่าจะเห็ดน่าจะว้ายแล้วมั้งค่ะ ก็ค่อยเห็นแบบ ได้หน่อยดอกนะเวลาไปเลาะน้ำหัวสวน คือเอ็มบ่ค่อยกินข้าวเด้อค่ะพี่น้อง คันมีตำบักหุ่งแบบนี้ตำบักหุ่งกับขนมเส้นแบบนี้เอ็มสิบ่ค่อยกินข้าวจ้ะ ถ้ากินข้าวก็คือเอ็มสิตั้งใจกินข้าวแบบว่ากินกับอาหารอย่างอื่นไปเลย แต่คันถ้ากินตำบักหุ่งเอ็มก็สิกินแบบนี้ล่ะจ้ะ คันบ่อิ่มก็จั่งค่อยมานั่งกินข้าวทีหลังเนาะค่ะ มันแบบ มันบ่แซ่บอะนะคันถ้ากินข้าวไปนำกินแบบจั่งใดล่ะ
ว่าเผ็ดดิ
เอา ถอยเบิดเหรอ
ถอยละ
เพิ่นพากันอิ่มกันเบิดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ออกกันเบิดแล้ว เอ็มก็สิกินตำบักหุ่งเล่นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ จั่งใดคลิปนี้เอ็มก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ
แม่เอ็มกินอัน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง
นั้น
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอเดก็อยากกินตำบักหุ่ง กินหน่อไม้บ่ลูก นี่บ่ อันไหน
อันที่แม่เอ็มกินนะ
ขนมเส้นแม่นปะ
นี่บ่ ขนมเส้น เผ็ดเด้อ อันนี้เผ็ด ต้องไปเอาที่บ่เผ็ด
เอาบ่ ยายใส่น้ำปลาให้
น้ำปลา